ไอ้
ระวังเนินนะ
ง่วง
ระวังระวังเต๋อาแตกไปควายเฮีย
ตายสองตายสองเลยตายสองเลยตายสองเลย
แต่ดีแต่พวกดีจีน่าจะหาวอลไวกับพวกเรานะเจอไวกับพวกเราอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไม ทำไม
จะตีไปเฉย หรือเปิดตีไปเคก็ได้ กูล้อเล่นกูล้อเล่น
อย่า ดีจี เสมอจัง
นี่รถกูมันเบาอ่ะอยู่ดีมันก็พลุบลุบไปเลยเลย พังลงไปข้างล่างเลยสิเยอะเวรกรรม
แล้วพวกแมงรออยู่ข้างล่างตึมเลยเนี่ยดูดิ
เนี่ย ซี แปด อ่ะ ซี แปด ไอ้เซิร์กอ่ะ ไม่รอเล่นกระชากตัวหลุดอ่ะตัวที่มันชอบขี่รถป่วนอ่ะไอ้เหี้ย น่ะมึงไปเอาดิตัวที่มันไล่ตามอยู่อ่ะไล่ตามไอ้เหี้ย นึง มึงเห็นป้าตัวที่มันไล่ตามตำรวจอยู่ไปด้านซ้ายอ่ะเล่นพวกนั้นเห็นป้าด้านซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวลุงไป อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงกำลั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 งมาอีกตัวกำลังมาปั๊มดีจีปั๊มดีจี ไม่ใช่เยี่ยนี่นะไม่ใช่นะไม่ใช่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 รถที่ขึ้นไป
เอาดิ
เอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ เอามัน
ลงมาข้างล่างแล้วครับลุง
พวกเราพวกเราพวกเรา มันรอเข้าบ้านแล้วมันก็ขับล่อเรา
ไม่ระเบิดประตูลงรถตำรวจไปก็ได้นะมันจะได้เล่นบ้านไม่ได้ เฮ้ยตำลงรถมันเนี่ยไปไป
เอาระเบิดให้ได้เอาระเบิดให้ได้
ให้ขับเข้าไปวะนะเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น ใจเย็นตี
ใจร้อนซะด้วย
เรียกรวมดิรวมเพื่อนรวมเพื่อนมา
ไม่สนว่าใครเขียว
รวมเพื่อนมา
ที่เนี่ย
รวมเพื่อนมา
เขาน่าจะ กำลังเอารถมาไล่
ขึ้นมาบนขึ้นมาบน เนี่ยมันมันแยกกันแล้วมันจะเป็นแบบนี้
ออก
ไปสี่คันห้าคัน
โอ้เยอะเยอะเยอะออกเยอะออกเยอะ สี่คันสี่คัน
รอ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  แยกกัน
เล่นขับไปลึกแล้ว
ชนกันอยู่ข้างล่างเลยอ่ะดูดิ
คันคันนี้คันนี้
เฮ้ยใจเย็น
ไอเอสไอเอสเนี่ยไอเอสเนี่ยไอ
รวมกันปล่อยปล่อยปล่อย
ไอเด็กครับ
ไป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 
เอาได้เอาได้เอาได้เอาเลยไอ้เหี้ย
มันแช่ มันแช่ ไม่โดน เดี๋ยวมันเข้าบ้าน
เอาดิ
ทวิตบอกเพื่อนดิทวิตบอกเพื่อนทวิตบอกเพื่อนเร็ว
ทวิตบอกเพื่อนทวิตบอกเพื่อนทวิตบอกเพื่อน
ไอ้
ระวังเนินนะ
ระวังระวังเตะอาแตกไปควายเหี้ย
ตายสองตายสองเลยตายสองเลยตายสองเลย
อีกตัวนึง
ห่อห่อห่อ
ตายสามไปห่อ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 
มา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 ออกแล้วห่อหนึ่งห่อหนึ่งห่อหนึ่ง มันจะออกมาอีกมันจะออกมาอีกมันจะออกมาอีก ยิงหัวยิงหัวหน่อยยิงหัวหน่อย
ตัวตีตัวตีตัวตีไม่เห็นมองหลังอยู่ ตีตายเหี้ย
ชุบได้ปะ
ชุบชุบตีดิชุบตี ชุบตี ชุบเร็ว
ผมยังชุบไม่ได้ครับ กันกันไอ้ม่วง
เอาเลยกูยิงอยู่ แล้วมึงจะวิ่งทำไมอะมาดีเฮียอีสปอร์ตเฮียอะไรมึงเนี่ยมีแต่อีโปกไอสัตว์ อย่าไปเล่นในบ้านจุกเดี๋ยวโดนล็อกประตูนั่นไงกูว่าแล้วเฮียนี่
ใครชุบ เดี๋ยวชุบมาดีนะ
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยกูยิงอยู่
ไอจีชุบกูไอสัตว์
มึงฝึกชุบไหมไอ้เหี้ยฝึกอีสปอร์ตกันอะฝึกชุบปะไอสัตว์แน่อีสปอร์ตไอ้เหี้ยคนเดียวเก็บหมดไอ้เหี้ยผักชีด้วยไอ้เหี้ย
ชุบแล้วมันชุบแล้ว มันชุบมาดีแล้ว
ตายบ้านตายนะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเดี๋ยวชุบให้
ตกลงชุบเพื่อนได้ยังเนี่ยฮัลโหล
ชุบแล้วชุบมาดีไปแล้วคน
ชุบให้หลบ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 พี่ตีเด้งหลบ
ไอจีทำเหี้ยอะไรอ่ะ
กูชุบอยู่มันไม่ติดอ่ะ
มึงหลบไปมึงกูชุบเองหลบไป เฮ้ยครบกูครบกู สวย
เฮ้ยชิเซิร์
พี่ตีเอาไอ้เหี้ยเอ้ยทับ
เนี่ยจังหวะเนี้ยอุ้มได้แม่งต้องอุ้มเว้ย
ผมช่วยผมช่วยตีอยู่ผมช่วยตีแล้วผมช่วยตีแล้ว
ต่อยต่อย
มีใคร มีใครชุบยังชุบเลย
พิงเอาไปดิพิงพิงเด่น เอาไปดิศพไปดิ
คนนึง
ตรงไหนศพอยู่ไหนอ๋อ
เอ
อเอ้ยมันพาไม่ตรงว่ะไอชี
ตายแล้วไปไปเอาศพไปเอาศพไปห่อศพไปเร็วไปเล่นดิไปเล่นดิชุบเพื่อนเร็วเร็ว
ผมไม่ถุง
ช้าไป
ข้างในอีกคนนึงข้างในอีกคนนึงข้างในอีกคน
หลบหลบหลบไอ
ระวังมันห่อเพื่อนเราเข้ามันห่อ
เออไม่เป็นไร
ห่อไปไปห่อไปห่อ
ไปห่อไอ้ตี
ห่อแล้วห่อไปแล้วห่อไปแล้ว
เอาอีก
ห่ออีกห่ออีกไม่ทันไม่เป็นไร
เร็วๆกูรอยิงให้อยู่เร็ว
ตรงไอ้สัส
จะห่อได้ไหมเนี่ยถอยดิ
เฮียช้าชิบหายเลยสัตว์ไปไป
ได้คนนึงอยู่ไม่รู้
เนี่ยไปไปกับใครคันไอ้เซิร์กอะไปกับไอ้เซิร์ก
มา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 ไม่เดี๋ยวผมเอาอีกศพหนึ่งก็ได้ลุงมีสองศพ
เซิร์ฟไปเซิร์ฟไปด้วย
มาบังมามา
โอเค
ไปกับลุง
ไปไปมามา
ไปวะได้ศพมา
เออเยอะ
มาไปไป
เออกำลังกลับ
ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
ผักชีเร็ว
บอกบอกบอกเพื่อนเรา
พวกมึงอะไปฝึกชุบนายสัตว์
หรือไม่ก็โคตรงนั้นก็ได้โคตรงนั้น
นะพี่เยอะมาก
ไอ้เหี้ย
ที่ชุบตั้งกี่อัน
อุ้มหนึ่งนะ
อาวันตามมา
เห็นไหมกูได้เฉย
อย่าฝึกแต่แทงไอ้สัตว์ไม่ฝึกชุบ
เอองงอ่ะว่าแบบรออยู่
กันผิดแบบผิดกันแบบ ผิดกันหมดอะไอ้สัตว์
ว่าห่ออยู่ก็ไม่มีใคร cover เลย
ไม่กูยิงปืนแล้วมันมันยิงไม่ล้มไปตี
หรอ
เออ
อาวันตามไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยแม็กอากินะไอ้สัตว์
แต่ตามอยู่แต่
บอกให้ลุงบอกให้ลุงทอมกลับบ้าน
ตามไม่ทัน
เล่นบ้านเลยเราเล่นบ้านเลยเราเล่นบ้านกัน อยากไปเล่นบ้าน
ลุงทอมมีวอลปะน่ะ
เตี๋ยวรถมึงต้องใช้รถไอ้นี่อุ้มแล้วนะ
เอาเอาศพเอาบ้านศพหนึ่งนี้ได้ปะ
ได้ปะไหวปะ
เพราะว่า
ต้องไปเล่นเขาแล้วอ่ะต้องไปช่วยเพื่อน
ทางกับดีเพราะว่าผม
ได้ เพราะเห็นเห็นเพื่อนโดนในร้อยห้าสิบโลนี่อยู่ ไม่มีปัญหาเลยเล่นช่วยเพื่อนอ่ะ
ไม่กลัวกลัวช่วยเพื่อน หมายถึงมึงนี่เลยกลัวได้ตีกูเล่นได้เว้ย
โอเค
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this this deep around เมือง Familiecity.